สวัสดีครับ มาดูความใจดำใจดำของ เอ ไอ ที่มีต่อ เอ ไอ ด้วยกันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องตลกของระบบ เอ ไอ นะครับ คือ มิลานทำลายสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกัน ยี่สิบหก เกมในศึกยูฟ่าคัพนะครับ คือถ้วยรอง คือถ้วยรองจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ นี่นะครับ ล่าสุด มิลานเข้าชิงกับสโต๊กซิตี้นะครับเกมแข่งเกมการแข่งขันนัดชิงยังไม่เกิด แต่ว่า เอ ซี มิลานครับทำสถิตินะครับ record ใหม่ไม่แพ้ใครติดต่อกัน ยี่สิบหก เกมในถ้วยยูฟ่าคัพนะครับ คือ เอ ไอ ไม่สงสาร เอ ไอ ด้วยกันเองเลยก็คือ เองจะให้ เอ ซี มิล เอ ซี มิลานเล่นแต่ยูฟ่าคัพหรือไง ไม่ให้ขึ้นมาเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือไง เดี๋ยวเราเข้าไปดู เอ ซี มิลานกันนะครับ ว่าเพราะอะไรทำไมถึงทำลายสถิติไม่แพ้ใคร ยี่สิบหก เกมในยูฟ่าคัพนะครับ อ่าดูใน fixture นะครับ นี่ครับ ฤดูกาลล่าสุดยูฟ่าคัพนะครับ ตั้งแต่รอบ round leg หนึ่งนะครับ round leg สอง จนมาถึง semi-final และก็ final ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตล่าสุดเร็วๆนี้นะครับ เราเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูในแต่ละปีนะครับว่าเอซีมิลานได้เล่นถ้วยอะไรบ้างนะครับผมย้อนไปปุ๊บยูฟ่าคัพนะครับ ชิงได้แชมป์นะครับ ฤดูกาลที่แล้วชนะเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดที่ล่าสุดในโลกจริงที่ถล่มแมนยูไป สี่ศูนย์ นะครับ ในเกมที่สอง นัดเปิดฤดูกาลในเกมที่สองศึกพรีเมียร์ชิพปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ อ่ะ ย้อนกลับไป นี่ก็ยูฟ่าคัพนะครับ อันนี้ก็ยูฟ่าคัพนะครับ ได้เล่น สอง เกมแพ้ตกรอบครับ แพ้วิเทสอาร์เนม ย้อนไปต่อยูฟ่าคัพ ย้อนไปยูฟ่าคัพยูฟ่าคัพยูฟ่าคัพยูฟ่ายูฟ่าคัพยูฟ่าคัพอ่ะ ย้อนไปต่อยูฟ่าคัพย้อนไปเรื่อยๆนะครับยูฟ่าคัพอันนี้ save save ของผมนี่เล่นมาประมาณเกือบ สามสิบ ฤดูกาลแล้วนะครับ ย้อนไปเรื่อยๆนะครับยูฟ่าคัพนะครับยูฟ่าคัพยูฟ่าคัพโอ้โห เอ ไอ ใจดำกับ เอ ซี มิลานมากยูฟ่าคัพยูฟ่าคัพนะครับโอ้โหยูฟ่าคัพโอ้น่าสงสาร ไม่ได้ลิ้มรสถ้วยใหญ่เลย อ่ะ นี่ฤดูกาลแรกนะครับ ฤดูกาลเปิด เปิด save แรกๆเลยครับ ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับผม แล้วก็ตกรอบไปเล่นยูฟ่าคัพ และหลังจากนั้นมาก็ยูฟ่าคัพยาวๆทุกฤดูกาลเลยนะครับ โอ้โห ช่างใจร้ายใจดำจริงเลย เอ ไอ ทำกับ เอ ซี มิลานได้ ทำจน เอ ซี มิลานได้สถิติไม่แพ้ใคร ยี่สิบหก เกมติดต่อกันแล้วนะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นเรื่องราวความตลกขำๆของระบบเกม เอ ไอ นะครับผม ที่มีต่อ เอ ไอ ด้วยกันเองนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วรอบหน้าจะมีอะไรตลกๆหรือขบขันหรือมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือว่ามีเทคนิคแท็กติกอะไร จะมาสอนหรือน่าสนใจก็ฝากรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ฝาก subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ